ถ้าพูดถึงซีรีส์มัธยมซอมบี้กำลังมาแรงมากนะฮะณปัจจุบัน แต่ต้องบอกก่อนสำหรับเนื้อหานี้ไม่เหมาะกับคนที่ยังไม่ได้ไปดู ก็ไปหาดูก่อนละกันนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรดี ต้องยอมรับว่าเรื่องความสัมพันธ์เขาทำได้กินใจมากๆ ส่วนฉากแอคชั่นต่างๆเนี่ยผมโคตรอึดอัดเลย มันมีฉาก อี พี ท้ายๆที่นำราเนี่ยชี้ทางให้เพื่อนๆหลบซอมบี้ แต่ก็ไม่ทันนะฮะ ท้ายสุดเนี่ยชอบความใจเด็ดของพวกเขาเสียเหลือเกิน อารมณ์ประมาณว่าเข้ามาเลยพวกเชี่ยทั้งหลายก็ตะลุมบอลกันพักหนึ่งเลยนะฮะ แน่นอนว่าเราน้อยกว่าก็ย่อมเสียเปรียบแต่คือนำราเนี่ยนางมีพลังเหนือมนุษย์ไง ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ช่วยเพื่อนสักที คือไอ้ใจเราเนี่ยก็อยากดูฉากนำราของขึ้นแบบจัดๆ แต่ก็ไม่ได้เห็นนะฮะ น่าเสียดาย แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เรามาพูดถึงเรื่องอนาคตกันดีกว่าว่าผู้กำกับเคยพูดถึงมัธยมซอมบี้เนี่ยหากว่ามีซีซั่นสอง จะเป็นสงครามครั้งใหญ่ระหว่างซอมบี้ มีซอมบี้อมตะก็คือไอ้บักกวีนำนั่นแหละฮะ ถึงแม้ว่าบักกวีนำเนี่ยจะมีพลังเป็นอมตะเหนือมนุษย์มนา แต่ชีวิตของมันเนี่ยไม่มีหาเลยเลยครับคุณผู้ชม นอกจากขึ้นตึกตกตึกแล้วก็ไล่จกตาอีชองซานมาถึงเรื่องของชองซานบ้างนะครับ แน่นอนผู้ชมทางบ้านเนี่ยเดาไว้ผิดคาดมากๆ ไม่คิดว่าเขาจะตายนะฮะ ใจหลายคนเนี่ยก็แตกเป็นเสี่ยงๆ เพราะหลายฉากเนี่ยเราจะเห็นถึงความกล้าความเป็นผู้นำเสียสละ ยอมตายเพื่อสหาย แต่กลับต้องมาตายเนี่ยเป็นอะไรที่น่าช้ำใจอย่างยิ่งเลย แต่ช้าก่อนครับมีข้อมูลนะว่าอย่าลืมนะว่าบักกวีนำเนี่ยมันตกตึกโดนเสียบไม่รู้กี่ที แต่มันก็เสียบฟื้นคืนชีพมาไล่จกตาอีชองซานต่อ และทางชองซานเนี่ยถูกกัดด้วย เราสังเกตไหมว่าถ้าเป็นเชื้อไวรัสปกติแป๊บเดียวก็จะกลายเป็นซอมบี้ถูกไหมฮะ แต่ของชองซานเนี่ยที่มันตีกันกับไอ้บักกวีนำเนี่ยพักใหญ่เลยก็ยังไม่มีอาการใดๆนะครับ เหมือนกับนำราเลยนะฮะที่ถูกกัดแล้วก็ไม่มีอาการใดๆ จนนางเกิดหิวขึ้นมาอาการซอมบี้ก็เลยกำเริบนั่นเอง จะเป็นไปได้ไหมที่ชองซานเนี่ยจะกลับมาเป็นไอ้หนุ่มซอมบี้อมตะ แต่ปัญหาคือว่าถ้าพี่แกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ฝ่ายไหนนะฮะ จะต้องมาเป็นศัตรูกับนำราหรือเปล่า และความรักระหว่างนำออนโจเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างไรทางด้านนำโจนะครับ เจ้าตัวเองเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าอยากให้ชองซานเนี่ยกลับมา เพราะว่าอนโจเนี่ยยังไม่ได้บอกรักกวีนำเลย เอ้ยไม่ใช่นะฮะ อีกวีนำมาไงวะ ของชองซานนะฮะ ชองซาน แล้วก็สำหรับนำราและชูฮยอกเนี่ยความรักของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นเช่นไร แน่นอนว่าไม่สามารถรักแบบมนุษย์ทั่วไปได้แล้วนะครับ ทางด้านนำราเนี่ยเจ้าตัวก็บอกนะครับ คาดหวังว่าอยากให้ซีซั่นสองเนี่ยมีฉากแอคชั่นมากกว่านี้ คิดเหมือนผมเลยนะครับจะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างมนุษย์ ซอมบี้ ซอมบี้อมตะ เออกับลืม ผมชอบฉากหนึ่งของผู้นำทหารคนหนึ่งมากนะครับ ที่จิตใจแกเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นวีรบุรุษอย่างแท้จริงเลย ชอบใจพี่แกมากๆนะครับ ผมเนี่ยอินจัดนะฮะ ตอนที่แกฆ่าตัวตายเพื่อรักษาเกียรติของความเป็นทหาร ผมเกือบลุกขึ้นมาตะเบะคือศรัทธาความตายของแกมากๆนะครับและทางผู้กำกับบอกว่าเราคงจะได้เห็นสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้น แล้วก็สำหรับซีซั่นหนึ่งได้นำเนื้อหามาจากเว็บตูนนะครับเว็บตูน โดยผู้เขียนเนี่ยชื่อว่าจีอูฮักเขาวาดไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด มี หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าตอน ถ้าจะมีซีซั่นสองเนี่ยนั่นคือการต่อยอดนะครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ได้มาจากผู้วาดคนเดิมด้วย ซีซั่นสองเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็เอาจริงๆก็มีความเสี่ยงอยู่มากในเรื่องของการลงทุนไม่ต้องอะไรมากครับ นี่ยังไม่รวมนักแสดงนะฮะ แค่การลงทุนของฉากนะฮะ ผู้กำกับเนี่ยโคตรลงทุนถึงกับสร้างฉากสูงร้อยเมตรของอาคารสี่ชั้น พร้อมกับห้องต่างๆที่เต็มไปด้วยรายละเอียดจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นห้องโสตทัศนศึกษา ห้องดนตรี โรงอาหาร ห้องสมุดและหอประชุมทำให้ฉากโรงเรียนเนี่ยยิ่งสมจริงสุดๆเลยนะฮะ อุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆเนี่ยเขาก็ทำอย่างเชี่ยวชาญมาก เสริมให้ฉากแอคชั่นมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น และซอมบี้โฉมใหม่ในเรื่องก็ยังเป็นฝีมือการสร้างสรรค์ของทีมออกแบบ ผมดูซีรีส์ไปก็ชื่นชมผีนะฮะ ที่ซอมบี้หลายตัวเนี่ยก็ทำท่าทางแทบจะไม่มีหลุดเลย ไม่เหมือนหนังเรื่องนึงนะฮะ ขออนุญาตไม่บอกชื่อเรื่อง มันเป็นหนังสงครามครับ คือคนนอนตายเนี่ยเป็นร้อย คือแล้วแม่งแบบไอ้เชี่ย แล้วมันมีคนนึงเนี่ยเสือกอยู่หน้าเขาด้วย คือหายใจแบบโอ้โห ท้องป่องอ่ะจนแบบทนไม่ไหวครับ ผมออกจากโรงเลย ทนดูไม่ได้ฮะ ก็นั่นแหละครับจะเห็นว่ามัธยมซอมบี้เนี่ยเขาลงทุนทุกรายละเอียด จึงไม่มีการการันตีเรื่องความสำเร็จ คือหลายเรื่องนะครับ ถ้าภาคแรกเนี่ยทำไว้ดีเกิน สังเกตไหมว่าภาคสองภาคสามเนี่ยคือจะ drop ลงมาก โดยส่วนใหญ่นะฮะ โดยส่วนใหญ่ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรามาฟังคำพูดของผู้กำกับบ้างนะครับ คือแกบอกว่าผมคิดว่ามันต้องดีเยี่ยมมากแน่นอน ถ้าซีซั่นสองเกิดขึ้นจริง ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ยังไม่ได้บอก และผมคิดว่าพวกเราเนี่ยควรจะได้ดู ถ้าผู้ชมจำนวนเยอะมากพอที่ชอบซีซั่นหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นไปได้ครับที่จะมีซีซั่นสอง และก็ได้รับการเป็นที่สนใจมากที่สุดรองจาก Squid Game และมัธยมซอมบี้ หลังจากผ่านไป สาม สัปดาห์นะฮะ โดยจำนวนชั่วโมงผู้รับชมทั่วโลกทั้งหมดตอนนี้นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านกว่าชั่วโมงแล้ว ความเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยทิ้งปมไว้เยอะมาก แค่ซีซั่นหนึ่งเองเนี่ยบางฉากก็มีหลายปมแล้วนะฮะ แล้วก็มาออกในภายหลังคือแม่งโคตรแยบยลนะครับ ผมมั่นใจว่าซีซั่นสองเนี่ยต้องกลับมาคลายปมอย่างแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์มัธยม โอเคครับ วันนี้เนี่ยเราต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะคนดี